ยังไงคะเนี่ยล่าสุดค่ะมีข่าวลือว่าน้องลิซ่าอยู่ที่ LA ค่ะมีการคาดการณ์ว่า BLACKPINK ค่ะจะมีการถ่ายทำ MV Comeback ที่อเมริกาหรือไม่นะคะความเป็นไปได้ค่ะที่น้องลิซ่าปรากฏตัวในลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียนะคะกำลังสร้างความตื่นตระหนกให้กับแฟนๆของ BLACKPINK อย่างมากเลยค่ะเมื่อข่าวลือนี้ค่ะมันแพร่กระจายบนทวิตเตอร์มาหลายวันแล้วแต่ก็ไม่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือค่ะก่อนหน้านี้ค่ะ8พฤศจิกายน64นะคะก็มีแฟนคลับที่ได้ไปงานดนตรี Head in the Cloud นะคะยืนยันว่าลิซ่าเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งล่าสุดค่ะก็มีการเฉลยออกมาแล้วค่ะช่วงวันที่ 9 พฤศจิกายนและก็ 10 พฤศจิกายนค่ะซึ่งเผยออกมาผ่านทางเพื่อนรักนิกินะคะน้องลิซ่าก็มาโพสต์ IG และก็ดีเจงูนี่ค่ะคือคนเปิดด้วยคลิปใน IG Story ของตัวเองนะคะเผยให้เห็นน้องลิซ่านั่นเองค่ะก็เอาเป็นว่าน้องลิซ่าอยู่ที่ LA จริงๆนั่นเองนะคะข่าวลือน้องลิซ่าอยู่ที่ LA มีการคาดการณ์ค่ะว่า BLACKPINK จะถ่ายทำ MV Comeback ที่อเมริกาหรือไม่ความเป็นไปได้ที่ลิซ่านะคะปรากฏตัวในลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียซึ่งล่าสุดค่ะก็มีแฟนคลับคนหนึ่งที่รอให้ของขวัญน้องลิซ่าอยู่ในอินสตาแกรมเขาได้โพสต์วิดีโอค่ะหลังเวทีงาน Head in the Cloud นี่แหละและก็ยืนยันว่าฉันกำลังรอมอบของขวัญให้ลิซ่าลิซ่าอยู่หลังเวทีเพื่อชมการแสดงของนิกิซึ่งเป็นเพื่อนของน้องลิซ่าค่ะแฟนคลับหนุ่มคนนี้ค่ะหรือว่าคุณมินค่ะก็ยังได้พบและก็ถ่ายรูปกับ CL และก็คิตตี้ชิชานะคะนักแสดงชื่อดังของชาวไทยอีกด้วยอยู่ที่หลังเวทีนั่นเองค่ะทำให้แฟนๆหลายคนค่ะก็เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันน่าเชื่อถือนะและก็มีการเผยภาพ screenshot ของข้อความนะคะระหว่างแฟนคลับหนุ่มคนนี้ค่ะกับผู้จัดการของน้องลิซ่าที่ชื่อแดเนียลอีกด้วยนะคะซึ่งแฟนคลับคนนี้ค่ะได้มอบของขวัญให้กับ CL ด้วยในงานนะคะนอกจากนี้แฟนๆ BLACKPINK ยังตั้งข้อสังเกตค่ะว่าผู้จัดการของน้องลิซ่าและก็ผู้จัดการของเจนนี่นะคะไปทานอาหารเย็นด้วยกันที่ LA นอกจากนี้ค่ะเชเชอร์ฮานะคะผู้ออกแบบท่าเต้นของน้องลิซ่าซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องลิซ่าด้วยก็อยู่ที่ LA ด้วยพร้อมกันนี้ค่ะคุณเชเชอร์ฮาค่ะก็ยังเปิดเผยในอินสตาแกรมของเขาว่าเธออยู่ใน LA แล้วตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 18 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะบัญชีทวิตเตอร์ของคุณไรอันค่ะก็ยังเปิดเผยว่าเขาไปทานอาหารเย็นกับหนึ่งในสาวๆ BLACKPINK โดยเจนนี่ค่ะไป LA ตั้งแต่ 26 ตุลาคมโรเซ่ก็เดินทางไปนิวยอร์กในวันที่ 3 พฤศจิกายนแฟนๆบางคนค่ะเขาก็มีการเชื่อกันว่าเจนนี่โรเซ่และก็ลิซ่าอยู่ในอเมริกานั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะบางที BLACKPINK ก็อาจจะกำลังทำงานเพลงใหม่นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีข่าวลือว่าจีซูก็เดินทางไปสหรัฐอเมริกาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยนะคะในล่าสุดนะคะหลายคนค่ะก็ซูมเข้าไปที่งาน LA นะคะซึ่งล่าสุดนี้เฉลยแล้วว่าน้องลิซ่าเนาะอยู่ที่งานคอนเสิร์ต LA จริงๆซึ่งเขาค่ะก็มีการสังเกตว่าสาวที่ยืนข้างๆเนี่ยหน้าคล้ายกับพี่จีซูเลยจริงๆนะคะและก็มีภาพเหมือนกับว่าพี่จีซูเนี่ยกำลังบินไปที่ LA นั่นเองค่ะจึงเป็นความเชื่อของทาง Blink นะคะซึ่งข้อมูลนี้ค่ะ Blink ก็ตื่นเต้นมากบางคนค่ะก็ถึงกับเดาว่า BLACKPINK อาจจะไปถ่ายทำ MV Comeback ในสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ซึ่งคำใบ้เหล่านี้แหละค่ะทำให้แฟนๆหลายคนค่ะก็เชื่อว่าลิซ่ามุ่งหน้าไปยังอเมริกาอย่างเงียบๆโดยที่ไม่มีใครรู้นั่นเองค่ะแต่ก็มีอีกกระแสข่าวหนึ่งนะคะ Blink เขาก็ได้ออกมาบอกว่าปีนี้ไม่มีการ comeback แต่ก็จะมีมินิอัลบั้มในต้นปีหน้านะคะแล้วก็ต่อด้วยโซโล่ของจีซูในหลังจากนั้นก็จะมี World Tour ค่ะ YG เขาก็สัญญาว่าจะ comeback แต่ว่าหลังจากโซโล่ของลิซ่าและก็โรเซ่แล้ววงอื่นๆจะ comeback ก่อนประมาณนี้นะคะแต่ว่าจากที่แฟนคลับคนนี้ตอบนะเขาบอกว่าจะไม่มีการ comeback วงนะคะแต่ก็จะมีมินิอัลบั้มในต้นปีหน้าแปลว่าก็อาจจะมีการนัดไปเจอกันที่อเมริกาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะยังไม่ confirm นะคะเป็นแค่ข่าวลือข่าวลือข่าวลือเท่านั้นนะคะจากทางแฟนคลับของน้องลิซ่าโรเซ่เจนนี่และก็ BLACKPINK นะคะเขาก็ตื่นเต้นกันอยู่ประมาณนี้แหละเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะและก็ล่าสุดเนี้ย Blink เขาก็ออกมาบอกนะคะว่าที่จริงเนี่ยไม่ได้ comeback หรอกแต่ก็จะมีอัลบั้มวงนะเป็นไปได้หรือไม่คะว่าสาวๆเนี่ยจะมีการนัดเจอกันที่ LA นั่นเองนะคะซึ่งมันประจวบเหมาะทุกอย่างเลยนอกจากนี้นะคะยังมีคนที่ออกมาสรุปให้ได้ฟังกันแล้วนะถึงเรื่องราวต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะคะซึ่งแอคนี้ของ Twitter นะคะเขาก็เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นแอค spoil ประมาณนี้นะคะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่วิจารณญาณประมาณนี้ค่ะเขาก็ได้สรุปไว้ค่ะว่า BLACKPINK เนี่ยจะไป LA ทั้งวงเพื่อไปทำเพลงกับกิจกรรมเดี่ยวของลิซ่าและก็จะมีการปล่อยเพลง collab กับศิลปินหญิง Western Artist นะคะหรือว่าเป็นศิลปินตะวันตกค่ะและก็บอกว่าต้นปีหน้าเนี่ยจะมีการ comeback มินิอัลบั้มต่อด้วยจีซูโซโล่แต่กิจกรรมวงก็น่าจะเริ่มเคลื่อนไหวตั้งแต่ปลายปีนี้นั่นเองค่ะและก็จะมี World Tour นั่นเองนี่ก็คือทางแอคของ Blink นะคะเขาก็ได้ออกมาสรุปแบบนี้ค่ะดังนั้นค่ะก็น่าจะประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันเลยนะคะเรียกว่ายกกันไปที่ LA นะคะรวมถึง DJ Snake ด้วยไม่รู้ว่าเชื่อมโยงอะไรหรือไม่นะซึ่งใต้โพสต์ของแอคนี้นะคะที่เขามา spoil เอาไว้นะก็มีทั้งคนที่มาถามว่า collab กับใครคะบางคนก็เดากันไปหลากหลายค่ะบอกว่าเห็นว่าแอคนั้นนะบอกว่าเป็นเบอร์ใหญ่ฝั่งทางตะวันตกและก็บอกว่าผู้หญิงด้วยนะเป็นอาริจะได้ไหมบางคนก็บอกเขาว่านี่ว่าเป็นดูจาแคทนะเพราะว่าเห็นในไลฟ์ชีพูดถึง BLACKPINK และก็อมยิ้มด้วยเดาล้วนๆนะบางคนค่ะก็ถามว่า LA ทั้งวงนี่พร้อมกันไหมมีคนเข้ามาตอบเขาว่าเขาบอกว่าพร้อมกันค่ะซึ่งแอคนี้นะคะเขาก็เป็นแอค spoil ค่ะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ก็ปล่อยใจให้สบายๆประมาณนี้นะคะจริงไม่จริงก็ยังไม่มีการ confirm นะคะแต่ล่าสุดเนี่ยดีเจงูก็อยู่ที่ LA นะอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นแฟนๆว่าไหมคะและแล้วนะคะน้องลิซ่าก็ออกมาเฉลยแล้วค่ะว่าเธอนั้นค่ะอยู่ที่ LA จริงๆ แล้วก็เจนนี่อยู่ที่ LA นะคะเชเชอร์ฮาก็อยู่ที่ LA ผู้จัดการของน้องลิซ่าแล้วก็ผู้จัดการของเจนนี่นะคะก็มีการทานข้าวอยู่ที่ LA นะคะแล้วทีเนี้ย ล่าสุดเนี่ยจีซูค่ะก็เหมือนมีภาพเหมือนว่ากำลังบินนะแถมคนยังไปเจอน้องลิซ่าและก็จีซูในคอนเสิร์ตด้วยนะคะเขาก็มีการซูมกันนั่นแหละแต่ก็ยังไม่ระบุภาพที่ชัดเจนนะคะส่วนแชงเนี่ยอาจจะบินมาทีหลังหรือเปล่าอันนี้เป็นไปได้หมดเลยนะคะและก็เป็นข้อสันนิษฐานนะคะหรือว่าเดาประมาณนี้แหละทาง Blink นะคะที่เขาก็ตื่นเต้นกันมากนะคะเพราะว่าก็มีกระแสข่าวออกมาแล้วนะคะว่าอาจจะยังไม่ comeback วงหรอกแต่ว่าจะมีมินิอัลบั้มประมาณนี้แหละดังนั้นค่ะพวกเขาจะยกกันไปถ่ายทำที่ LA หรือไม่หรือว่ายังไงนะคะก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตของทาง Blink เท่านั้นนะคะยังไม่มีการ confirm หรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าฝั่งน้องลิซ่าค่ะแน่นอนอยู่ที่ LA จริงๆนะมีการ confirm ออกมาแล้วค่ะดังนั้นความเป็นไปได้ก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยค่ะคลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะอย่าเพิ่งเชื่อค่ะจนกว่าพวกเราเนี่ยจะได้เห็นกับตาประมาณนี้นะคะซึ่งคลิปนี้ค่ะก็มาวิเคราะห์ให้ได้ฟังนะคะผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงเลยค่ะ